ม่วง40แล้วก็ทอง5อันม่วงก่อน จะเป็นกอซิเกอร์กับ เซนน่าก็ได้
แบบนี้ โอ้ไม่เอาไอเซีย
เพื่อความง่ายเราต้องเอาเป็นเซนน่า
อืม
ไปเลย เดี๋ยว
หึ
อย่างน้อยก็
อืม
กอซิเกอร์
เอ้ยคุณบูมไปไหนคุณบูมไม่มา
แต่ปกติวันเสาร์คุณบูมเขาหยุดนะ
อืม
เอ้ยเกนโบ
มีแล้วไม่ใช่เหรอ
น่าจะ จำได้เรื่องท่ายืน แต่อยากได้กอซิเกอร์
อืม
อืมเพิ่มโอกาสนะ จะทำแซนได้ใช่ไหมครับในก่อน
ใช่ครับ ผมไม่อยากใช้ มาเธอร์ซีเบลไปแซน
อืม
อะไรน่ะ
นั่นแหละ
20แล้ว
โทฮาร์ดมาบ่อยเกินอ้อย
โอ้ยมีงี้
อย่านะอีก2ตัวสุดท้าย เย้
อุ้ยมาแล้ว
โอเคได้ละสบายใจละ
โอ้ตรงเลท
40 ก้อนสบายใจละ
เนี่ย โหดเลยนี่นะ
ใช่ เป็นนุชกับจีโอ
แค่อาร์ติน่านะ
ก้อนที่1ก้อนที่2
โอ้ยพูดหินทอง อีกผมไม่เคยได้ตรงเรทเลยเปิดไปหลายก้อน ตอนเอาอูโก้เอาอะไรมันเลือกมาไม่ตรงเลย
นั่นแหละ
จริงมันควรจะมาตั้งนานนะ
ก้อนที่3
เห็นไหมมันยากมากขนาดตัน25แล้ว
ก้อนที่4
อย่างน้อยซีโอมาอย่างดี
ก้อนที่5ก้อนสุดท้าย
ทอง ทองมา ทอง
<laughs> คนแคะ
อืมคนแพ้อยู่
จบ7ก้อนก็จะเป็น42ก้อนที่1
เอากี่ก้อนเนี่ย
47ม่วงกับทอง3ก้อน เดวอล์กเกอร์
อ๋อ
โคฮาร์ดมาบ่อยฮะ
น้ำเกิดเป็นถูกปะ
ก็
งั้น
จะเปิด7ก้อนไปก่อนไง
อ๋อ
แอดวอลเกอร์เดย์วอลเกอร์สกายวอลเกอร์ต้องมานะ อ่ะ มันแลตลอดเลยหรือไง
ทองเห็นทองไหมวันนี้ จะไม่เห็นทองเลยนะ
หัวฉี่นิสัยไม่ดีนะ
<laughs> 72แล้วก็จะไป 40โป๊ะ
ครับ
ทองมาเลยเอาแบบคุณบอสอะทองสามตัว
เฮ้ยนี่ไงม่วง3ตัวป่ะ2 ตัว
เอาทอง ทองสามตัวมาดิ แน่
เดย์วอล์กสกายวอล์ก ตัวประกอบฟิลมาบ่อยแฮะเพนด้วยเนี่ย
ไปแล้ว เฮ้ย <laughs> อะไรอยู่เนี่ย
เออเออเออ
ทอง มันต้องวิ่งลงมาแล้วคอยดู
แบบนี้มันวิ่งไม่ได้ดิมันได้แค่แวบ
อ๋อ
อืมเดี๋ยวมันก็แป๊บ
แวบ
ฟ้าผ่าเหรอ
แวบ ใช่เออ
อีกครั้ง
อะไรวะเนี่ยไอ้
ปีกเยอะดีนี่มีกระตุก
มีแล้วฮะ
ขอทองแตกหน่อยดิ
โอเค
แซนอันนี้1 นาทีกว่าเองนะ
อืม
เออ
แตกไปยังไง
เออ
ทองแตกไปยัง
ยัง
น่าจะมือ 100
<laughs>
คูณ
แล้วเมื่อกี้
เมื่อกี้เท่าไหร่นะ40เท่าไหร่นะ
47
เออไปบวกไปก่อน
บวกเสร็จแล้วบอก
อ่ะเสร็จแล้ว
นุช
วิ่งมา เออ เออ
นุช
วิ่งมา เฮ้ย อะไรเนี่ย
นุช ฮะ
อืม
หมด
โอ้โห
ทอง13ก้อนแล้วก็หินม่วง17ก้อนแล้วก็หินเขียว500ก้อน
โอ้โห
โอ้
น่าจะอยู่
เซนน่าแล้วก็โกลเด้น แล้วก็จะเป็น
เหมือนหมาเลย
นุช ฮะ
มึงจะเอานุชอีกเหรอมีหลายตัวนะ
เอา
ไม่เอาตัวที่สาม
7ก้อน
อืม
ไปแล้ว ผมไลน์แล้วใช่ไหมไลน์แล้วโอเค
ทำไมไม่เอาตัวที่สาม
ฉันละเกลียดเด็กที่เซนส์ดีอย่างเธอจริงๆ
ไม่เอาจะเอานี่อนุชไงเอานุชตัวที่3
นุชนายก็สามแล้วไหม
สอง แค่ม้ามันเหมือนนุชเฉยๆแต่มันไม่ใช่นุช โหฮาร์ดมาทุกใบดีเลย
เอาอะไรเยอะแยะ
แต่จริงอยากได้สเตาทัส
นอกจากนี้บวกสี่
บ่นทุ กวี่ทุกวันสเตาทัสเนี่ย ไม่มาให้สักที
ปีกตัวงูมันเก่งเลย โอ้
เอ้ย
ทำไมเอาไอ้ตัวงูมัน
ผม อยากลอง damage ฮะมันน่าจะแรงแล้วก็ seeker ผมก็ไม่ได้ใช้ก็เลยไม่ได้กดคูณมา แอดวอลเกอร์นี่มาบ่อยนะ
ทองไหม ทองเปล่า
เฮ้ย ไอ้
โอ้โห
โคตรพ่อโคตรแม่ตัวที่
โอ้
ร้องไห้
สาม
สิ้นหวังอะ โอ้ หัวชีวิต
โอ้
ทำไมมันสิ้นหวัง เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ จะร้องไห้เหรอ
ทองวอยมันไม่ค่อยมีถึงจะซ้ำแล้วซ้ำอีกเยอะ
<laughs>
โอ้วันนี้ผม เสียใจจริง
ร้องไห้ไปเลยอ่ะเขาถึงขนาดแบบว่าไม้ตัดเลยอะ
ๆมันล้อไม่ได้เหรอคุณพิงค์บอยเขา โอ้โหถอดใจ มันกำหมัดจริงๆนะ
จะร้องไห้
โอ้ผมเห็นแล้วผม
ยังมีกี่ตัวแล้วอ่ะสามหรือสี่
เศร้าแทนว่ะผมเข้าใจ
อะไรนะ
อาวิเธอร์มีสามหรือสี่
สามฮะ
สาม
เออ
เอ้ยผมเข้าใจเหมือนยักษ์ฆ่าผมเลยก็สามตัวแบบนี้เป๊ะเลย อืมซึมซึม ซึมจริงตัวตั้งเยอะแยะ โคตรซึม โอ้โห เห็นเมื่อกี้แล้วแม่ง
ทุกคลิปมันจะต้องมีคนแตกอะ
หัวเราะปลอบใจตัวเอง ใช่เห็นไหมแตกจริง โอ้
อืมทองมันควรวิ่งออกมาได้แล้ว
แตกแบบนี้ผมอยู่กับเพื่อนที่ไม่แตกดีกว่า
แต่คิดในแง่ดีเมอร์ซี่น้อย แต่คิดในแง่ดีเมอร์ซี่น้อยใช่ไหมหินม่วงเมอร์ซี่น้อยไหม
ผมไม่เคยนับฮะ
เพิ่งแตกไปนี่ เพิ่งแตกคอนสแตนตินไปไม่กี่วีค
ถ้าเพิ่งแตก ใช่เพิ่งแตกคอนสแตนติน <laughs> แต่วันที่แตกก็คอนสแตนติน
แต่ละตัว เหมือนจะอีมิกสองไหนจะอะไรอีกโอ้ย บายเซียไม่ใช่ก็สองเหมือนกันเหรอ
ตัวเดียวฮะ
นี่ แต่เดี๋ยว แล้วไป
อืม
เปิดไป
อ้าว
กี่เม็ด
วัน
ไม่ใช่ครบเลย
แล้วเนี่ย
ๆไม่มันผมวางที่ไว้พอดีไปฮะ ไม่เป็นไรมันไม่เกิน
อืม
อ่า นี่ไงตัวใหม่
อืม
เปิดจิต
อืมหินทอง17ก้อนเลยเหรอ จำได้ว่ามี27หรือ20อะไร
22ฮะ
22
อ๋อมี22
อ่า
อืม
โอ้ย
หมดแล้ว
มันควรจะวิ่งออกมา
นี่มันแล้วเฮีย
เดี๋ยว
หมดแล้ว
ครบแล้ว
หมดแล้ว
มันเกลือว่ะ
โอ้